สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง <coughs> ขี่รถขึ้นมากับแม่ดีแทคพี่น้อง ว่าสิขึ้นมาขนข้าวซ่อยเขยหล้า หลังจากพาสาวามาแต่โฮงหมอเนาะ มาแต่สุขศาลามาเฮือน เพิ่นกะสิอยู่กำเย็นเนาะ อยู่เฮือนพู้นล่ะ กับน้องเตซิน มาพ้อพ่อน้องมอสพี่น้อง มัดข้าวอยู่ มาแต่เช้าบ่ ฮะ ไผแน่มัดอยู่ลุ่มน่ะ คือหลายคนแท้ ฮะ บ่าวไข่เด้ ไปทางใด คือหลายคนแท้น่
ะ หลายทีมงานคนน่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดี
มาแต่เช้าบ่
อันให้ละสาวไปซื้อตอกแน่ มันบ่พอซ่ำนี้
นี่นะตอก
บ่พอลุง มันยังหลายไฮ่เติบ
ตอกเบิดซะบ่
เออ ยังเท่านี้แล้วนี่ ยังไปจุ่มน้ำ
อันน่ะ พ่อน้องมอสมาแต่เช้าบ่ มื้อเช้านี้บ่ได้มา ไปเอาเขาเจ้า มาแต่คลอดลูก หมดจักร้อยล่ะ จักคนมัด จักคนมัดน่
ะ มัดตอนแรกอะห้า แล้วก็มาหก ก็มาแปดคน
เออ สิได้จักรถนี่น่
ะ สิไปบ่เอา สิประมาณสามรถ
ข่อยสิฮอดอยู่บ่นี่
ฮอดได้เอา บ่ได้เอายังพู้น
ผู้พี่น้องยังสุดขึ้น บ่ได้ลงมา มาแต่นั้นก็เขามาเอารถไถเมือ เขารถไถไปเฮ็ดเฮือนรถไถให้
โดย โดย
แล้วก็
อยู่หั่นน่ะเบิดพันปลาย แต่อยู่นี่ก็ประมาณ สิประมาณ 500-600 แล้ว
มันสวยแล้วก็บ่ได้มาเลย
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มาสะเอออยู่ออกเดี๋ยวนี้
เอ้า คือสะเออ
บ่ได้ค่อยสะเออจักเทื่อเอาเว้ย
สิตุ้ยบ่จัก
เขามาสิตุ้ยไคอยู่ เอาสะเออแล้วมันก็เมื่อยแล้ว
เอาเอ็มร้อยมาลงติ
เอ็มร้อยมาลงบ่
เอาลงแล้ว M100 น่ะ ฮะ
เอ็มร้อยเปิดฝาลุง
แนวใด M100 เปิดฝา
สองเช้าดิ
โอ้ย สมพอ
เอาวะะ
มีไผแน่นั่นน่
อันนะ มีน้องมอส โตโน่ ลุงแหล่ สาวเอื้อย สาวจอย
เออ
ลุงหัน
บ่าวไข่เด้
บ่าวไข่เขาเจ้าว่าลงหันบ่จัก
เถียงนาเพิ่นพี่น้อง เฮือนนะ
เฮือนเพิ่นะ
วิวดีขนาดนั้นน่
แม่น
ขึ้นไปเทิงนั้น แนมลงมานี่ว่า
ชมทิวทัศน์ธรรมชาติ เห็นคักแน่
ไป
ยาวพี่น้องยาว ลุงเพิ่นมาซอยมัดข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้
ว่าสิมาแต่เช้าอยู่ เขามาเฮ็ดเอานั่นเอานี่แล้วก็ซวยแล้วก็บ่ได้มาซ้ำ
แม่น
ก็ว่าสิมาแต่ว่าเขามาเอารถไถไปซื้ออุปกรณ์หยังมาให้เขา เอาเฮือนรถไถนี่
เออ
เพราะว่าบ่มีเฮือนรถไถเด้ ของมันเพเบิดแล้ว
ของเจ้าอันใด
มันพังเบิดแล้ว
นั่นบ่ลุง
เขาเจ้ามาเอาไปเฮ็ดให้ซ่อม
แปลงให้บ่
ไปเฮ็ดใหม่แล้วแหละ
ฮะ
เฮ็ดใหม่ 4,000 เฮ็ดใหม่แล้วก็ไปซื้อเหล็กมันบ่มี ซื้อมา
ตอนบ่ายพัดแดดลุงเอ้ย เช้านี่ครึ้มๆ นะ
ว้าย มันก็แดดอยู่ซั่นแหละ มันยามข้าว มัดข้าว
เริ่มบ่ายเริ่มแดดเนาะ เริ่มบ่ายแดดคักแล้วบัดนี้ ได้เฮือแน่นอน
บ่ได้ว่าแต่เฮือ ไคข้าวพู้นแหละ <laughs> โตนน้ำโลดเด้
ฮ้อนแฮงโตนหรือบ่
โตนโลดสองหนองพอแฮงเลย
เลือกเอาเลยเนาะ
หรือว่าสิเอาหนองที่ 4 พี้ โตนโลด
ยังลงฮะก็ลงแล้ว
มีทีมงานอยู่ สอง สี่ หก แปดคน เก้า 10 พอดี 10 บาดนี้ 10 แล้วทั้งซุมเฮานี่เด้ เฮาก็มาซอยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
ซอยกัน มีหยังก็ได้
เนาะ คนละไม้ละมือ
เออ ละไม้ละมือ แต่ยามกินยังกินซอย บัดยามมีแนวกิน <laughs> มัดแล้วเลยพี่น้องบาดนี้ ยังรอแต่ผู้ขน ขนทีละสองคันเนาะ ทีมงานขนก็จักคนบ่าวไข่ แปดคนบ่ 10 คน ขอแนมเบิ่งนะ ทั้งผู้มัดนะ
ตั้งใจว่าสิมาลงมาสิมามัดข้าวนำเพิ่น
เจ้าหั่นนะ
มาแล้วเพิ่นว่าอีแม่บ่ต้องมัด เขามัด ก็เลยบ่ลง
เจ้าผู้ใหญ่ได้สิมัดได้จังได๋เนาะ ก็บ่มัดได้อยู่ ก็ให้เบิ่งให้แยง
บ่ต้องลงอีแม่ เออ เขามัดนะ ก็เลยว่า
อันหยังอันนี้น่ะ เฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เพิ่นไว้ เพิ่นอยากไว้ผูกเป
นี่ได้
แม่น มันหมันเพิ่นนะ
เปงามเนาะเจ้าเนาะ
แล้วอีแม่เฮ็ดไว้แน่ เพิ่นมัดเป เพิ่นเลยเจ้าให้
เมื่อคืนนี่ไปบ่
ไปแล้วจังได๋
ได้ฮ้อนเด้อ
ไปแล้วไปเข้าวงมันก็เราก็ลืมฮ้อนซะ
โอ้ย
อันอีแม่ไปแล้วไปเต้นเนาะแม่พอได้ถ่ายคลิปเต้นก็เต้น ไปแล้วพากันไปรีบกับกระหลอกแล้ว
คือว่าไปหมด3คนก็ยังได้บ่ได้ฮ้อนอะนะ
เบิดสามถึงนางจ่อย
โอ้ย
นางเอื้อยนางอ้าย
เออ
แม่ใหญ่ ไปเขาว่ามันกระหลอก
พอ แล้ว
ไปมั่วซะนะมันอะไรแลกบ่ได้ว่าบ่ได้เต้น
คิดว่าโอ้คือสิฮ้อนกันคักแล้วว่ะ
ปัด เออว่าสิฮ้อนคักๆแล้วว่ากัน
ไงไปห่อนใช่น่ะ
บุญขมเหลานะบอก
เมื่อคืนนี่เด้
แม่น บุญขมเหลาเขา แต่ความตั้งใจก็ว่าย้อยไปแม่ พอได้ถ่ายคลิปก็ได้
เออ
ไปแล้วบ่ได้ฮ้อนจะไปเขาบอกกระหลอกอะเพราะว่าแม่เทนได้ปีนี้โอ้โหเขียนลอย
ป้า
เห็นได้
ก็ผู้ที่ได้ค่ารถเมื่อเด้เพิ่นก็
โดยได้ค่ารถเรือ แล้วเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้นอนเลยก็มากันเลยลมลำว่าเลย เพิ่นมานะแม่เทนนะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าขนข้าวพี่น้องบัด
คือนี่นะสาวเอื้อยสาวอ้ายมาก่อน
เออ
กับแม่ใหญ่
สุเจ้ามา
เพิ่นอยู่กับนางอันปุ๋ย
เออ
นางปุ๋ยเสีย 400,000 500,000
ปาด
ก็อยู่นับเงินก็พากันได้แล้วบ่แล้วนะ
เออ เดี๋ยวจะคันรถแล้ว
หาลง
หาแล้วบ่ ว่าได้หาแล้ว หารถบ่นี่นะ
แม่นะ
โอ้ยเฮาก็สองรถนี่เขาก็สองรถแหละสี่รถ
สี่รถ หมดแล้วอยู่ลุ่มน่ะ
อีกประมาณสองรถนี่นะคันได้ก็ได้
ในนี่ก็ประมาณ2รถ บ่ได้บ่
บาดนี้ลุงบัดไทยอยู่แท้ละพันมีน้ำนะบาดนี้สบายดีพี่น้อง
ลงบ่ได้
มันสิใช้หลายบ่ได้แล้วบาด
แล้วนี่เราสิปั้นเลยบ่นี่
ปั้นแล้วเขาว่าย่านฝนปั้นเลยหรอแหล้ว
เจ้ามัดได้จักร้อยเช้านี่นะ หมดจักมัด หมดตอกจักร้อย
เขาก็บ่ฮอดร้อยซั่นนะเฮามา
ละโกย
9 โมงเกือบ 10เลย
สวยแล้วบ่ได้มาแล้วเขามาเอารถไถ ไปเฮ็ดเฮือนให้ไปซื้ออุปกรณ์มาให้เขา ใส่เหล็กใหม่เบิด เหล็กน็อต
เฮือนไผนะ ก็ได้ว่าสิเอาตัวเก่าแก่
ซื้อใส่
<laughs> นู่นเลย
หมอแท็กสิลงมามื้อวันที่10
วันที่ 10
มาเลยว่าสิให้ไป เฮ็ดงาน
นี่ใช่
นำลุงเตี้ยปั้นข้าว หาเงินมันเองนั่นแหล้ว บ่ให้มันมาเกี่ยวข้าวซะก็ได้ดอกว่า คันหมอสิทน
ไปดอก เขาก็ยังเป็นทง เรื่อยก็ได้ลูกตา
ໃສຄັນນະ ຄືບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມານຳກົ້ນຊະ?
ຂຶ້ນມາ ໄລ່ຫຼັງຂຶ້ນມາ ແລ້ວຍັງບືນຄັນນາຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ຍ.
ຍັງບືນຄັນນາຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ເອີ ມີແຕ່ບືນ.
ອັນນີ້ລົດປ້າດຳພີ່ນ້ອງ ຄັນ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ.
ໄປແກ່ເລົ້າເຮົາໃສ່ຂາດ ໄປປ່ຽນ ໝົດເທົ່າໃດ 200 ກັບບີມັນບໍ່? ຊິໄດ້ປະມານນັ້ນ ຮອດບໍ່ 60-70 ສອບນີ້ ເບິດນີ້ໄດ໋. ແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງບາດ ແກ່ທາງລຸ່ມແລ້ວຂຶ້ນມາແກ່ຢູ່ໜ້າໂນນນີ້ເນາະ ປະມານຈັກໄຮ່ 7-8 ໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ສົນພຸ້ນມາຮອດສົນ. ໜ້າໂນນລາວນີ້ຍັງຢູ່ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ຍັງ 10 ໄຮ່ພີ່ນ້ອງ 10 ງານ 10 ຫຼອງ. ມື້ໃດຊິລົງກຸງເທບນະ? ຮະ? ມື້ໃດຊິລົງກຸງເທບນະ? ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ຖ້າຂາຍເຂົ້າກ່ອນບໍ່?
ບໍ່ ມີເງິນລົງຢູ່.
ຫ້ວຍ ວ່າໝໍຂຶ້ນມາ ຊິໃຫ້ໝໍມາເຮັດງານນຳລຸງເຕ້ຍ ຄັນໝໍຊິໄປ.
ໝໍບໍ່ໄປ.
ແລ້ວກໍເທື່ອມັນຢາກໄດ້ ມັນຊິພໍເດືອນຫຍັງ?
ເອີ ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ຮອດເດືອນດອກ.
ເອີ ເຂົາຂົນຢູ່. ກິນເຂົ້າເພນກັບຫຍັງ?
ແກງເຄື່ອງໃນໄກ່ກັບຕຳບັກຫຸ່ງກັບເຂົ້າຜັດ.
ເກັບພາບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.